โดยใช้คำบอกคำสั่งว่า
มื้อนี้มาเฮ็ดจิตอาสาจ้ะเขาเจ้ามาเฮ็ดจิตอาสา
ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ตรงหน้า วันนี้ครับท่านทำท่าวันนี้
ลง YouTube
นะครับท่านก็จะทำท่าวิทยาหัตถ์พร้อมกันกับผู้เข้าร่วมพิธี
มา มีใบมา
หลังจากนั้น ผมก็จะบอกว่า เอามือลงท่านก็เอามือลงนะครับ หลังจากนั้นท่านก็จะก้าว
ติดเบอร์ให้นำ
ขวาไปครับปั๊บ
ลง YouTube
ปั๊บมาอยู่เบื้องหน้าโต๊ะหมู่ตัวที่สอง
เพิ่นมาเฮ็ดจิตอาสา
ผมก็จะให้สัญญาณการถวายความเคารพอีกด้วยคำบอกคำสั่งว่า ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และ
เฮ็ดอันนี้
พระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้า
ได้เวลามาคง
พระบรมราชินี ลงหน้า วันนี้ครับ ปั๊บอย่างนี้ครับ ท่านก็จะทำท่าวิทยาพร้อมกัน หลังจากนั้นเฉพาะท่านประธานนะครับท่านก็จะเอามือลงส่วนผู้เข้าร่วมพิธีให้ทำท่า มา ประจำจุดอยู่เบื้องหน้าผู้เข้าร่วมพิธีโดยหันหน้าไปทางเวทีนะครับหันหน้าไปทางเวทีนะครับ ผมก็จะให้สัญญาณการถวายความเคารพว่า ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และ พระฉายาลักษณ์สมคำปฏิญาณตนพร้อมกัน นะครับ ตรงนี้เอาให้ดีนะครับผมจะบอกว่าจิตอาสาเตรียมตัวกล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมกันนะครับก็ให้ทุกท่านนำมือที่ยืนตรงอยู่นะครับ ในลักษณะคำหลวงนะครับในลักษณะคำหลวง สวยงามมากนะครับพร้อมกับกล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมกัน3 ครั้งนะครับ ว่า เราทำความดีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เราทำความดีจิตอาสา เตรียมตัวกล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมกัน เราทำความดี
เราทำความดี
ศาสนา พระมหากษัตริย์
เราทำความดี เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ทำความดีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
โอเคนะครับค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนนิดหนึ่งตรงนี้สำคัญมากครับ เวลายกมือนะครับเวลาท่านยกมือ ให้ยกไป สมมติว่ามือท่านวางอยู่ที่หน้าขานะครับมือขวานะครับไม่ใช่มือซ้ายนะครับ สมมติว่ามือท่านวางไว้อยู่ที่หน้าขาอยู่แล้วนะครับ ท่านประธานในพิธีครับท่านนายอำเภอหนองวัวซอท่านจรูญบุญกลาง
แม่จัน แม่จันก็มา
ได้เดินทางมาถึงบริเวณประกอบพิธีแล้วนะครับ เราขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านได้อยู่ในท่าตรงที่สวยงามครับหันหน้ามาทาง
นี่พ่อใหญ่หวังพ่อใหญ่หวังก็มา
ด้านหน้าเวทีครับ ครับทำความเคารพนะซ้อมกันไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดหญ้าการทำความสะอาด
ผู้ซอยได้นี่ผู้ซอย
กวาดใบไม้
แยกย้ายกันแล้วจะพากันออกไปเฮ็ดความสะอาดแล้วเด้อจ้าบาดที่นี่ แยกย้ายกันมาทำความสะอาดแล้วเด้อจ้า น้ำบนวะเนี่ย น้ำบนบ่ พ่อแม่ ถ่ายเรื่องเฉยๆหาลอตเตอรี่ หาลอตเตอรี่ อยากกันมาทำความสะอาดแล้วจ้าพี่น้อง เอาไม้กวาดกัน ชุดอันนี้มาได้นี่จะทำความสะอาดโรงเรียน ทำความสะอาดโรงเรียนให้เด็กน้อย มีตรวจฉีดขาเสื้อขาหยังพร้อมจ้า ที่ฉีดพ่น ตามโรงเรียนจ้ะเพื่อความสะอาดเพื่อความอันนี้ถูกต้อง นี่ก็มองขาว อันนี้อาคารเรียนที่น้องบิ๊กเอ็มมาเรียนนะจ๊ะศูนย์เด็กเล็ก ว่าตาเราก็ได้มีดมาแล้วก็มาถางอันหญ้าออกจากสนามมันนี่ให้เด็กน้อย โรงเรียนเฮา ตาอยู่บ้านเดียวกันละจ้าบ้านผู้พานทองกันละจ้า เราเฮ็ดดีดี กองไฟที่นักเรียนเอาขยะมาสุม นักเรียนก็เอามาเผานี่ละจ้ะ เผาขยะตามนี่ล่ะ จ้ะพี่น้อง พี่น้องเมืองนี้คือสนามฟุตบอลโรงเรียนได้เนี่ยจ้ะ ใหญ่ปะ นี่จ้ะโรงเรียนชุมชนกุดหมากไฟ อันนี้บ้านหมู่สองจ้า <laughs> อันนี้แม่เย้า อันนี้แม่ผู้ซอย นั่นแม่ลิศแม่ลิศ นี่แม่จัน แม่เย้า <laughs> พากันมาเฮ็ดจิตอาสาจ้า มื้อนี้จิตอาสาพากันมา อ่ะพี่น้อง ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พอทุน family Farm ขอบคุณหลายๆพี่น้องมาเขามารับชมเด้อ สวัสดีจ้า ฮะ <laughs> จ้าบัดนี้กวาดขยะแล้วอัน ทำความสะอาดเสร็จแล้วอันก็มากินขนมเส้นจ้าโรงเรียนเพิ่นเลี้ยง อาจารย์เพิ่นเลี้ยงจ้า พี่น้องเมืองโอ้ยน้ำยาแม่เนาะ ตาแซ่บคัก
แซ่บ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 
แซ่บเนาะตาแซ่บตาแซ่บเนาะ เพิ่งได้พี่น้องนี่ขนมเส้นอาจารย์เพิ่นเลี้ยง น้ำยาตาแซ่บคักแซ่บอยู่กินแล้วจ้าบ่แม่นตาแซ่บดอกกินแล้วแซ่บ สูตรสารสชาติยายจันชอบจ้าเผ็ด
ส่วนมันบ่นี่ที่ส่วน
มีฮอดอันตำบักหุ่งเพิ่นได้นี่จ้าอาจารย์เพิ่นเฮ็ด ถ่ายลง YouTube อันคุณครูน้องบิ๊กเอ็มจ้า <laughs> เพิ่นตำบักหุ่ง เป็นแน่พี่น้องตาแซ่บบ่ป๊าดแดงจึ้งครึ่งอยู่ <laughs> เขียเศษมะกอกก็มีจ้า คุณครู กินย่าย กินน่ะสดเร็วๆ แซ่บแซ่บ
มันมากคำนี้นี่ก็ให้กินตีน
แซ่บแซ่บ
แซ่บได้พี่น้องเพราะว่าไก่ก็กินแล้วบางหันซิมเมืองอยู่แซ่บอยู่ พี่น้องมึงเด้อตีนไก่ ขาไก่
นี่มาละกัวมาซ้ำนี้นี่ก็ให้กินตีน
<laughs> ผู้กินอันตาแซ่บยายลิ้น
เป็นยังไง
มีด ติดพ่อใหญ่มั้ง
โอ้ยังไปเอาไว้ได้ดอกตา แม่จันสดทุนะโอ้รสชาติแม่จันสอบนี่เผ็ดเผ็ดเนี่ย
มาเด้อมาเด้อ
แม่กินขนมเส้นแม่ม
ไอ้สดบ่
ไม่ใช่ YouTube
เอ๊
ได้แม่แล้ว
นี่ผู้กินเป็นตาแซ่บกินยัง คุณยาย อันนี้ยาย ผู้ซอย เป็นพี่น้องกินน้ำแน่ผู้ซอยแซ่บบ่จ้าแซ่บบ่ แซ่บ สุดยอด เปิดแฟลชกันมันอยู่ในนี่มืดเปิดไฟกันได้จ้ะ เป็นมืดๆตาหวัง
ผู้ซอยบ้านอันนั้นคือไปไก่หมู่แท้
เขาให้เว้นระยะห่างไหม พี่น้องเมืองเพิ่นให้เว้นระยะห่างผู้ซอยนั่ง
มาคนละกลุ่มเนาะ แลกกัน
อันนี้มันมะเขือเทศเท่าอยู่หน้านานี่
ประเทศบ้านเฮามันบ่
เออบ้านนี้คันรุ่นนะดอกมาต่ำสูงบ่ค่อยแซ่บด้วยล่ะ
จ้ะ
รุ่นที่ว่า
ตั้งเดือนนี้เห็นว่ายายเราแข็งแรงได้จ้ะเรามาเฮ็ดจิตอาสานำเพิ่นนะพี่น้อง
เบื้องหลัง
จ้ะ แข็งแรงแข็งแรง
ยืน
โรงอาหารโรงเรียนเด้อนี่จ้ะ อันนี้กับผู้ซอย หมู่สองคือกันโน่นสว่างกุนหมักไฟ แมวเตี้ย ถ้าเมืองต่ำมาคู่คู่กันต่ำ พี่น้องเรามาป้าดแต่แสบเนาะ
นี่ถ้าอยู่สั่น
อ่ะกินต่อได้อพี่น้องเด้อ